แต่ได้สวนนี้มาก็รู้สึกว่าภูมิใจดีใจหลาย ได้เบิ่งหลายอย่างแล้วมันก็มีความสุขดีจ้ะ เลี้ยงไก่เหลือกินก็ขาย เว้าถึงเรื่องอาหารการกินนะ เราบ่ซื้อก็ได้ เรามีปลา มีผักอยู่ในนาเราครบ อยากกินก็คือซื้อเนื้อหมูจั่งซี้ล่ะ ส่วนไก่ก็มี ไข่ก็มี ปลาก็มี ก็ถือว่ามีความสุขหลาย บ่ได้ซื้อจักมื้อก็อยู่ได้ ก็กินอยู่ในนาในหนองเรานี่ล่ะ
ค่ะถ้ามื้อหนึ่งเราบ่ได้มาอยู่สวนมาย่างเลาะนี่รู้สึกจั่งใดแหน่คะแม่
ได้ บ่เป็นตาอยู่ ไปบ้านแล้วก็บ่เป็นตาอยู่ ก็อยากออกมาคือเก่า
<laughs>
เจ้าอยู่นาอยู่หมดมื้อบ่เข้าบ้านก็ได้ อยู่จั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนค่ะพี่น้องค่ะพบพ้อกันอีกเช่นเคยค่ะกับช่องผู้จัดการแวะคนสวยค่ะพี่น้องมือนี้บ่พลาดค่ะพี่น้องค่ะ จะเอาแนวทางนะคะในการวางแผนนะคะในการทำเกษตรมาฝากพี่ฝากน้องค่ะโดยเฉพาะคนที่มีงานประจำอยู่แล้วหรืออยู่ต่างประเทศนะคะพี่น้องห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะจะพามาเมืองทรัพย์ในดินสินในน้ำเนาะค่ะเนาะพิกัดของผู้จัดการนะคะมื้อนี้อยู่ที่บ้านหนองว่าพัฒนาค่ะตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เกษตรผสมผสานในพื้นที่8ไร่ค่ะออกแบบจังใดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้จะพาไปพูดคุยกับน้องโยธินสวัสดีค่ะน้องโยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นักขุด มือหนึ่งเลยนะคะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะพี่น้องผู้ใดสนใจนะคะปรึกษาเรื่องขุดเรื่องออกแบบที่นะคะติดต่อน้องโยได้เนาะค่ะน้องโยเนาะ น้องโยพูดภาษากลางใช่ไหม
ได้ครับ
พอดีพี่เจ็บกกลิ้นมากเลย
<laughs>
<laughs> น้องโยแปลงเนี้ยมีพื้นที่8ไร่
8 ไร่ครับ
ออกแบบยังไงคะน้องโย
ออกแบบร่วมกันกับลูกค้าลูกค้าให้ concept มา แล้วเราก็มาดูพื้นที่จริงนะครับ แล้วเราก็ ลองสเก็ต แล้วก็แชร์กันกับลูกค้าดูว่าเออแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมก็ได้ตามแบบที่ต้องการขุดเลยครับ
ค่ะลักษณะของแปลงเนี้ยมีความโดดเด่นยังไงบ้างอะโย
ใช่ครับ ลักษณะพิเศษของแปลงนี้นะครับคือเจ้าของแปลงเนี่ยมีความกล้านะครับกล้าที่ตัดสินใจที่จะทำนะครับเพราะว่าโดยพื้นที่รอบๆข้างๆเนี่ยจะเป็น ไร่อ้อยไร่อ้อยอ้อมแปลงเลยครับ
ใช่ใช่พี่เข้ามาเนี่ยจะเห็นแต่เขาแบบว่าทำอ้อยกัน
ครับ ใช่ครับ
พูดง่ายๆว่าความพิเศษของเขาก็คือความกล้าที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่
พื้นที่ครับ
แหวกแนว
ใช่ครับ
ไม่เหมือนใคร
ครับ
ค่ะเอาแล้วเจ้าของเขาเนี่ยที่เขาบอกโยไหมว่าตอนแรกอ่ะที่เขาอยากจะทำนะเพราะอะไรอะโย
ตัว น้องเองเนี่ย เจ้าของแปลงนะที่ทำเป็นคนลงทุนนะครับ
อ่า อืม
น้องเองเนี่ยตอนนี้ทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีส่วนแปลงเนี่ยก็ให้พ่อกับแม่แล้วก็น้องสาวเป็นคนดูแล
ค่ะ
ซึ่ง อาจจะวางแผนเรื่องของอนาคตนะครับ เพราะว่า ถ้ากลับมาปุ๊บมาทำมันก็จะไม่ทันนะครับ ตรงนี้เขา คิดเรื่องของอนาคตไว้นะครับ ว่าอีกสัก
ค่ะ
3-4-5 ปีเนี่ยจะกลับมาอยู่ กับพ่อกับแม่ที่บ้านเนาะ ก็เลยต้องปลูกไว้ก่อนนะครับ
แม่หมูคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่คะแต่กี้เฮาเฮ็ดแต่ไร่อ้อยเฮ็ดแต่นาจั่งซี้ทุกมื้อนี้ได้สวนนี่มาเนี่ยรู้สึกจั่งใดแหน่คะแม่
ตั้งแต่ได้สวนนี้มาก็รู้สึกว่าภูมิใจดีใจหลายที่ลูกชาย ได้เฮ็ดให้พ่อให้แม่ดูแลไว้ค่ะ
ค่ะ เว้าง่ายๆว่าเพิ่นไปอยู่เมืองนอกเมืองนา เราก็คงจะภูมิใจเนาะค่ะแม่ที่เพิ่นแบบว่ารู้จักว่าเอาเงินเอาทรัพย์มาฝังไว้ในดินท่าหมู่เพิ่นกลับมาเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
แม่คะบัดนี้แม่เฮ็ดอยู่นี่นี่แม่รู้สึกเมื่อยบ่
บ่จ้ะบ่เมื่อยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าดีบ่เมื่อยบ่ล้าแบบ ได้เบิ่งหลายอย่างแล้วมันก็มีความสุขดีจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงไก่
ค่ะแม่
ไก่ไข่นี่ก็เลี้ยงแบบ เลี้ยง กินเหลือกินก็ขาย
โอ้ได้ขายแล้วบ่คะแม่นี่
ขายจ้ะ ขายทั้งหมด29ตัวจ้ะ
29 ตัว
จ้ะ
บัดนี้เราขายนี่เราขายทุกมื้อบ่คะหรือจั่งใด
ขายทุกมื้อก็ได้แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ขายทุกวันเพราะว่าเก็บไว้หลายๆจั่งค่อยขายเที่ยหนึ่งจั่งซี้นะแบบมันก็
อืม
ขายมื้อละ20กว่าหน่วย25หน่วยจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ อู้ตกไปมื้อละแผงเด้อค่ะแม่น่ะ
เกือบแผงก็บ่ถึงแผง
โอ้ค่ะแล้วก็แม่เลี้ยงไก่บ้านนำจักโตคะแม่
ไก่บ้านก็หลายตัวอยู่บ่ได้นับก็เลี้ยงไว้ท่ากินนั่นล่ะไก่บ้านก็เลย
โอ้แม่คือเฮ็ดบ้านให้เพิ่นดีแท้ค่ะ
เฮ็ดหม้องให้เพิ่นอยู่ก็อ้อมไว้บ่
<laughs> อ้าว หมูเด้งบ่แม่ <laughs>
อันนี้หมู
โอ้อ้าวแม่เพิ่นคือหลังแอ่นๆแนวไหนคะแม่
ด่าง เพิ่นเป็นหมูพันธุ์อิหยังก็บ่รู้พี่น้องเพิ่นเอามาให้เลี้ยง
บ่มีกระดูกเหมือนบ่มีกระดูกแปลงนี้ให้แม่เห็นแล้วรู้สึกจั่งใดคะแม่ตอนนั้นเอ้า
เห็นแล้วรู้สึกว่าจั่งใดติ เห็นแล้ว
มักบ่
มัก อยากได้แบบนี้มาแต่โดนแล้วล่ะเพิ่นก็เฮ็ดดีเดะเฮ็ดสวย
แม่นบ่คะแม่
บ่เคยเห็นจักเที่ยว่าแต่เห็นมันเป็นของเจ้าของนี่ล่ะ
<laughs> เห็นแต่ผู้อื่นเขาอั่นขุดว่าติ
แม่นเห็นแต่ใน YouTube เห็นแต่นี่ก็เลย ให้เพิ่นมาเฮ็ด รู้สึกว่าเพิ่นเฮ็ดงามดีเนาะ เพิ่นออกแบบงามดีให้เพิ่นออกแบบ
ค่ะ
เฮ็ดแบบนี้โอ๊ยสวยงามแถวนี้บ่ค่อยเห็นดอก
เพิ่นบริการเป็นจั่งใดคะแม่ประทับใจบ่
ประทับใจเพิ่นบริการดี เพิ่นคุยดีสนุกสนาน
ค่ะแม่
นิสัยดีเนาะ คนนิสัยดีคุยเก่ง
เป็นกันเองจั่งซี้เนาะค่ะแม่ค่ะ
จ้ะ ปลูกก็ปลูกมีกล้วยมีบักพร้าวหลายอย่าง ผสมผสานกัน หลายอย่างกับผัก
อืม ค่ะ
บักเขืออิหยังแหน่ที่ตาเพิ่นเฮ็ดไว้นั่นแหละ
ค่ะแม่คะแล้วเนี่ยเราเฮ็ดแบบนี้น่ะเรายังได้แบบว่ามันสามารถลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเราได้จริงบ่คะแม่
แม่นจ้ะ เว้าถึงเรื่องอาหารการกินนะ เราบ่ซื้อก็ได้ เรามีปลา มีผักอยู่ในนาเราครบ อยากกินก็คือซื้อเนื้อหมูจั่งซี้ล่ะ
อ
เป็นพวกเนื้อหมูเนื้อหยัง
ืม
พวกไก่ก็มี ไข่ก็มี ปลาก็มี ก็ถือว่ามีความสุขหลาย
ค่ะแม่บอกง่ายๆว่าบ่ต้องไปตลาดก็อยู่ได้
แม่น บ่ได้ซื้อจักมื้อก็อยู่ได้
โอ้
ก็กินอยู่ในนาในหนองเรานี่ล่ะ
ค่ะโอ้ยแม่ถ้าแม่นมื้อใดเกิดสงครามนี่เฮาบ่ต้องไปไสเฮาก็อยู่ได้เด้ค่ะแม่นี่เนาะค่ะเนาะ
จ้า ปีแรกเราอาจสิบ่ทันได้ประสบความสำเร็จปานใดนะ
ค่ะแม่
ก็ปลูกไปเรื่อยเรื่อยทุกปีเดี๋ยวก็เห็นเองดอก
อื
ถ้าเราขยันเฮ็ด
ม
มันก็ต้องมีล่ะ
ค่ะ เว้าง่ายๆว่าเราใจร้อนบ่ได้เนาะค่ะแม่
นอกจากเราบ่อยากเฮ็ด แม่น ค่อยเฮ็ด มันหลายอย่างเนาะ เราสิเอาแบบทันใจเราเลยก็บ่ได้
บ่ได้แล้วแม่หนูปลูกบักพริกมื้อนี้หนูหว่านเม็ดบักพริกลงมื้ออื่นหนูต้องได้กินหน่วยแหมแม่
<chuckles> ค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ปีนี้ส่ำนี้ ปีหน้าคิดว่ามันสิเติบโตได้หลายกว่านี้ล่ะ
ค่ะสุดยอดเลย
ดีใจหลาย
ดีใจหลายเนาะค่ะแม่เนาะ
ภูมิใจที่ลูกชายเพิ่นเฮ็ด
ค่ะ ถ้ามื้อหนึ่งเราบ่ได้มาอยู่สวนมาย่างเลาะนี่รู้สึกจั่งใดแหน่คะแม่
ได้ บ่เป็นตาอยู่ ไปบ้านแล้วก็บ่เป็นตาอยู่ ก็อยากออกมาคือเก่า
<laughs>
เจ้าอยู่นาอยู่หมดมื้อบ่เข้าบ้านก็ได้ อยู่จั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่ไป ก็ม้มมื้อก็อยู่ได้
พูดง่ายๆว่าเขาก็คือวางแผนเกษียณนั่นแหละเนาะโย
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะโยคิดว่าการที่น้องเขาวางแผนแบบเนี้ยเขามีส่วนได้ยังไงบ้างอะโย
ได้เหรอได้คือหนึ่งคือไม่ต้องรอเวลาเลยครับไม่ต้องรอเวลานะครับ สองได้ผลผลิต มาถึงปุ๊บก็ได้ผลผลิตเลยนะครับที่พ่อกับแม่แล้วก็น้องทำไว้ให้นะครับตรงนี้
ค่ะ พูดง่ายๆกลับมาคือได้กินเลย
อ่าครับ
เออ
ประมาณ
น้องเขาวางแผนได้ดีมากเหมือนกับว่าเขาเอาเงินน่ะมาฝังดินไว้อะ
ครับ อ่าใช่ครับประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
ถูกไหมโย เอออ่ะโยพอมาถึงไอ้ตรงเนี้ยพี่อยากจะถามนิดนึงว่าแปลงเนี้ยออกแบบในรูปแบบลักษณะไหนอะขุดบ่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้นะครับจะเป็นบ่อหลักนะครับบ่อหลักตรงนี้เป็นบ่อรูปหัวใจ ขนาดประมาณ2 งานนะครับความลึกอยู่เกือบ5 เมตรนะครับ ตรงนี้ลึกเกือบ5
อืม
เมตรนะครับลึกจริงๆแต่ว่าเราทำเบิร์ม เพื่อลดการพังทลายแล้วก็สร้างระบบนิเวศให้น้ำและปลานะครับ บ่อตรงนี้พ่อบอกว่าช่วงฤดูแล้งเนี่ยน้ำไม่แห้งเลยนะครับเพราะว่า
เหรอคะ
ข้างล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะ หินด้วย
อืม
เก็บน้ำได้ดีส่วนด้านข้างกลางขึ้นมาก็จะเป็นดินเหนียวแล้วข้างบนก็จะเป็นหน้าดิน
ค่ะ
ตอนขุดเนี่ยเราพยายามเน้นหน้าดินไว้ให้ลูกค้าด้วยนะครับตรงนี้
อื
เวลาปลูกพืชอะไรก็จะ
ม
ไม่ต้องบำรุงเยอะครับ
ค่ะขุดยากไหมโยแปลงเนี้ย
ถามว่ายากไหม ไม่ยากครับไม่ยากเพราะว่า ตอนขุดเนี่ยช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จพอดีนะครับ
อ๋อ
ดินกำลังชุ่มๆปั้น ปั้นเป็นโครงบ่อหรืออะไรเนี่ยกำลังสวยๆเลยครับตอนนั้น
ค่ะ
ครับ
โอ้โยมพูดง่ายๆว่าแปลงตรงเนี้ยเขาก็ทำอ้อยด้วยทำข้าวด้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ แต่ก่อนทำข้าว
อืม
ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตรงนี้มันจะเป็นโคกหน่อย พอจะปลูกอ้อยครับ
ค่ะ แล้วมีอุปสรรคบ้างไหมแปลงเนี้ย มีไหม
ไม่มีเลยครับแปลงนี้ไม่มีอุปสรรคเลยใช่ครับ
ไม่มีเลย ขุดกี่วันนะคะ
แปลงนี้ขุดประมาณ10 วันครับ
10 วัน
พื้นที่ 8 ไร่
อ
ครับ 8 ไร่
ื มพื้นที่8 ไร่
8 ไร่นี่แบ่งโซนก็คือ เกษตรผสมผสานเนี่ย4 ไร่นะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นนา
ค่ะ
แล้วก็จะมีคลองไส้ไก่ล้อมรอบพื้นที่ก็จะเหลือพื้นที่ปลูกข้าวจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ2 ไร่2 งานครับก็พอดีครับกินได้ทั้งปี
ค่ะ อืมไร่นาสวนผสมเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็พูดง่ายๆว่าเขาก็ทำตามกำลังของเขาอะเนาะแต่เขาก็ยังไม่ทิ้งความแบบว่าทำนาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมคะ โยแล้วแบ่งโซนทำอะไรบ้างอะคะในแปลงเนี้ยค่ะ
โซนแรกโซนที่เรายืนอยู่นี้เข้ามาก็คือจะวางแผนทำโคกตรงนี้สำหรับสร้างบ้านนะครับ
อ๋อตรงนี้นะคะที่เราเข้ามาเนาะ
สร้างบ้าน ใช่ใช่ครับสร้างบ้านเป็นสวน
ค่ะ
โซนแรกจะเป็นบ้านสวนนะครับ
อ่าอ่าโยเดินเลย
ส่วนโซนที่สองเนี่ยก็จะเป็น เริ่มจะเข้า เกี่ยวกับเรื่องเกษตรแล้วครับ ตรงนี้นะครับ
อืม
<coughs> ตรงนี้ลูกค้าอยากได้คลองไส้ไก่นะครับ
อุ้ยสวยมาก
แต่ทีเนี้ย คลองไส้ไก่ตรงเนี้ยคือ ขอเป็นตัว M แล้วกันช่างโยทำยังไงออกแบบตัว M ให้ผมหน่อยเพราะว่าลูกสาวผมอ่ะ แกบอกว่าลูกสาวเนี่ย M
อื
ต้องเป็นตัว M อะครับ
ม
ก็เลยขุดคลองไส้ไก่ถ้าเป็นมองภาพจากมุมสูงนะครับจะเป็นตัว M นะครับตัวนี้คลอง
ค่ะ
ครับ
โอ้โหสวยมากอะยูแล้วคลองไส้ไก่นี่ลึกเท่าไหร่อะคะ
คลองตัวนี้ลึก2 เมตรกว้างอยู่ประมาณ4 เมตรนิดๆครับ
ค่ะ
ประมาณ4 เมตร
โอ้4 เมตรแล้วด้านบนโคกล่ะคะเนี่ย
โคกตรงนี้ก็จะกว้าง เป็นจุด3 เมตร4 เมตร5 เมตรครับ
อืม
ตรงนี้คุณพ่อบอกว่าทำคณาทองคำว่างั้น
โยโย่ใช่คุณพ่อไหมน่ะ
อันนี้คุณตาครับ
คุณตาเหรอ
ใช่ครับคุณตา
อ๋อ
กำลังดูมะเขือที่แกปลูกอยู่
ตาเห็นยังจ้ะตา
<laughs>
ปิดไปบ่เขียบ่ โอ้ยจ้าจ้า ไปเรียกคุณไปหาคุณตาปะ อ่า
ที่นี่ไม่ได้ใช้ ยาฆ่าแมลงแล้วก็สารเคมีนะครับ
อืมดีมากอุ้ย
ก็เลย ครับ
ตาสวัสดีค่ะโยต้องไปยืนใกล้ๆตาเขาถึงจะได้ยินเอ้ยไม่ถึงจะถึงเขา
ครับ
ตา ตาปลูกอะไรบ้างคะนี่
ปลูกบักเขือบักพริก ข้าวโพด บักบวบ แล้วก็ผักแปลงผักอยู่ทั้งนี้
ค่ะ
แปลงผักนี่
อืม
แถวนี้มันสิ มีบักเขียตรงนี้
จ้า
แล้วก็พริก อีก
อืม
ยาวไปประมาณจัก2 เซน
จ้า
บักพริกอ่ะ
ตาได้
วันนี้ก็บักเขียต่อไปอีกระยะ นี่แหละ
<laughs> ตาได้ซื้อเขากินอยู่บ่ตอนเนี้ย
<laughs>
บ่
บ่ได้ซื้อเลย
ได้ซื้อ
โอ้เอามันแตกต่างกันแนวใดค่ะตาแบบว่าตั้งแต่เฮาเฮ็ดแต่อ้อยแต่ข้าวจังซี่แล้วเฮามาเฮ็ดผสมผสานนี่ดีบ่จ้ะ
อันนี้มัน ตัวมันก็บ่ได้หลาย
ค่ะ
แต่ว่ามันได้ซุมื้อ
โอ้
ปลาเราบ่ได้ซื้อ
โอ
ป้ลาเราก็เอาปลาอยู่นาไปกินผักเราเอาอยู่นาไปกิน
จ้า โอ้โหนึกถึงป่นปลาปิ้งปลาเนาะพ่อเนาะเมี่ยนบักเขือจังซี่เนาะจ้ะพ่อ
ก็บ่ใครได้ซื้อหรอก
จ้ะพ่อม่วนบ่จ้ะได้มาอยู่ในสวน
ม่วนตัว
<laughs>
ตื่นมานี่ต้องออกมาเลย
แม่นบ่
ต้องออกมานะ มาเมืองสิ่งเมืองของ
โยแล้วตรงนี้มันเป็นคลองโอ
สวยมากเลยครั้บ
ยสวยอ่ะ
ใช่ครับตรงนี้
อือหือ
เด็กๆชอบลงเล่น
ไม่ลึกเหรอคะ
<laughs> ก็ลึกอยู่ครับแต่ลงได้
หรอ
ครับตรงนี้
พี่ก็ลงได้อะสิเนี่ย
ครับตรงนี้ประมาณ1.80 เมตรครับ
โอ้ค่ะ
คลองตรงนี้
โอ้โห
ตรงนี้กว้าง3 เมตร
ค่ะ
ลึก1.80 เมตรข้างนอกนะครับ
อ่า
รอบนอก
โยแล้วตอนที่แบบว่าน้องเขาปรึกษาเราอะไรอย่างเงี้ย เรามาแบบว่าดูพื้นที่จริงอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกไหมว่ามันจะทำยากอะไรอย่างเงี้ย
ผมเข้ามาสำรวจแล้ว ก็คุยกับน้องผมดูพื้นที่ผมว่าไม่น่าติดปัญหาอะไรแล้วผมก็ ไม่ยากอะครับ
อืม
เพราะว่าเราผ่านมาเยอะแล้ว
เยอะแล้วเนาะเราแก้ปัญหาหน้างานได้อะเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
มันตอนนี้มันไม่มีหน้างานไหนที่ทำไม่ได้ครับยกเว้น หน้างานที่เป็นแบบทรายกะทิจริงๆอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ
อืม ค่ะ
แต่ส่วนน้อยที่จะเจอนะครับ
โอ้โหอันนี้เป็นตัว M เนาะสวยมากเลยอะ โยแล้วมันแบบว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากได้ A ถึง Z อะมีตัวไหนไหมที่เราขุดไม่ได้อะ
อืม ขุดได้ทุกตัว
ขุดได้ทุกตัว <laughs> ขอแค่บอก
ลูกค้า มีขุด กอไก่ ตอเต่า <laughs> อะไรผมก็ขุดให้นะครับ
เออใช่ไหม
ใช่ขุดพยัญชนะไทยผมขุดได้ครับ
อื
ขุดมาแล้ว
ม โซนด้านนี้เป็นโซนไซส์ตัว M อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยปลูกอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
โซนอันนี้คือโซนที่สองก็คือโซนเกษตรแล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่แล้วก็จะมีโคกนะครับทำโคกไว้ให้เนี่ยแต่ละโคกก็กว้างประมาณ ด้านล่างเนี่ยกว้าง8 เมตรนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยกว้างประมาณ6 เมตรนะครับ ตรงนี้คือกระท่อมไว้สำหรับ พักผ่อนชั่วคราว
อืมชั่วคราวเหรอคะเนี่ย
นะครับ ชั่วคราวครับเวลามาสวน
พี่นึกว่าถาวรเลยนะ <laughs> เออแต่สวยมากเลย
ครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบพวก
ค่ะ
พืชผักสวนครัว แล้วก็มีผลไม้มีฝรั่งมีมะม่วงแซมครับ
อืม ค่ะ
ขิงข่าตะไคร้คือแบบไม่ต้องซื้อเลยครับ
ค่ะเอาโยทำไมถึงออกแบบว่าตรงนี้มีบ่ออยู่แล้วอ่ะทำไมต้องมีคลองไส้ไก่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คลองไส้ไก่คือ เรื่องของการ บริหารน้ำจัดการน้ำครับ บางทีเนี่ยเรามีคลองไส้ไก่ใช่ไหมครับ ทีนี้ บางทีพ่ออยากทำนาปังบ้างนะครับทำนาปีเสร็จ
อืม
พักสักเดือน แล้วก็ทำนาปังต่อ ได้เลยครับ ตรงนี้
อืม
คือแปลงเนี้ยหน้าแล้งเนี่ยจะเขียวทั้งปีนะครับ คอยมาดูหน้าแล้งอีกทีหนึ่งผมว่า เขียวแล้วก็เย็นทั้งปีครับ แปลงนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วโอ้โหตรงนู้นแบบสูงมากเลยเนาะ ตรงโคกตรงนั้นน่ะ
ครับ ตรงนั้นไว้กันพวก สารเคมีจากไร่อ้อยด้วยนะครับ
อืม
เพื่อไม่ให้น้ำพวกที่เขาฉีดยาอ้อยครับ เข้ามาในแปลง ครับ
โอ้โหอันนี้คือออกแบบให้แบบว่าสับเสร็จ
ครับ
ค่ะ
ส่วนคันนาเนี่ยนะครับพี่แบบสังเกตดูนะครับ เราจะทำให้มันใหญ่หน่อย เพื่อที่จะ
ค่ะ
ปลูกได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้
ใช่ใช่
ครับ
อู้แต่แปลงนี้โยออกแบบสวยมากโยพี่ถามได้ไหมแปลงเนี้ย ราคาเท่าไหร่
แปลงนี้8 ไร่นะครับ ราคาขุดจริงๆก็180,000 บาทครับ
180,000
ใช่ครับ
พี่เดาไว้น่าจะ3-4 แสน
180,000 บาทครับ
เฮ้ย
ครับ
จริงดิ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะแล้วเจ้าของแปลงเขาว่าไงบ้างอ่ะตอนวันที่เราส่งงาน
ก็โอเคเลยครับ ถูกใจมาก เพราะว่า
ถูกใจมาก
งานของเรา เสร็จขุดเสร็จแล้ว แต่เราก็เก็บงานให้ลูกค้าแบบละเอียดนะครับ ไม่ใช่ว่าเสร็จอย่างเดียว ต้องสวยด้วย <laughs> ผมแถมความสวยไปให้
อืม
นะครับ
ค่ะ
บางคนคิดว่าจะขุดสวยทำไม เดี๋ยว ก็น้ำก็ท่วมอะไร เดี๋ยวก็พัง
อ่า
แต่แปลงนี้ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นครับ นะครับ
อืม
การพังทลายน้อย ถ้าเรารู้จักหลักวิธีการขุดนะครับ
ค่ะอ่ะต่อมาโซนด้านนี้
ด้านนี้ก็จะเป็นบ่อรองนะครับ บ่อลูกนี้ก็จะเป็นตามคอนเซ็ปต์ของลูกค้า คือถ้ามองจากมุมสูงก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับ บ่อลูกนี้
อ๋อค่ะลึกกี่เมตรอะคะโย
เป็นบ่อรูปหัวใจ บ่อลูกนี้ลึกไม่มากครับ3.50 เมตรนะครับตัวนี้เพราะว่าไม่ได้ใหญ่มาก
อ๋อ3 เมตร50
ประมาณ1 งานกว่าๆครับ
ค่ะ
ครับ ก็จะเชื่อมกันระหว่างสระลูกหนึ่ง แล้วก็คลองไส้ไก่แล้วก็สระลูกนี้ครับ
ค่ะ อือหือ สวยอะโยพี่อยากได้อะ
<laughs> เราดูมุมสูงครับ
<laughs> สุดยอดเลยแต่ว่าไอ้ขอบสระเนี่ยเขาก็ไม่ปล่อยให้ว่างเลยเนาะ
ใช่ครับ ปลูกพริกแซมแล้วก็มะพร้าวนะครับพวกข่าด้วยนะครับ
อ่า ค่ะโยแล้วระบบน้ำทั้งสวนเขาวางยังไงอะ
วางกันเอง
ฮะ
วางกันเองครับ พ่อทำเอง
หรอ
ใช่ครับ
แบบเขาใช้อะไรอะโซลาร์เซลล์เหรอหรือว่า
อ๋อ ก็จะมีเจาะบาดาล
อืม
หนึ่งบ่อแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนระบบน้ำเนี่ยก็ ลูกค้าทำเองระบบน้ำหยดครับ
อืม
ใช้สายยาง
ค่ะ โอ้โหพี่ว่าถ้าน้องเขากลับมาเขาคงตกใจนะเนี่ย
<laughs> เขายิ้มทุกวันแหละครับเห็นสวนตัวเอง <laughs> ครับ
ใช่ใช่ โยคิดว่าการทำเกษตรผสมผสานเนี่ยดียังไงอะโย
ผมว่าดียังไงก็คือ เราไม่ต้องซื้อกินนะครับถ้าเหลือเราก็สามารถขายได้ นะครับถ้ามันโตแล้ว
อืม
ครับ
เอาง่ายๆก็คือสามารถลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้อะเนาะ
ได้100%เลยครับ
อืม
เนี่ยมีมะละกอมีผักสวนครัวมีผักชีเนี่ยจะปลูก
ค่ะ
ช่วงหน้าหนาวเนี่ยปลูกผักชีแล้วก็ต้นหอม โตเร็วด้วยครับช่วงนี้กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาว
ค่ะ โอ้โซนด้านนี้ก็คือปลูกโอ้โห
สวนครัว
น่ารักอะโย
<laughs>
เออ
อ่า ครับ
อืม แต่ดูแล้วดินไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
นิดหน่อยครับ
ค่ะ
แต่ก็บำรุงไป มันเพิ่งได้10 เดือนนะครับขุดได้10
ค่ะ
เดือนเนาะมันก็
10 เดือนถือว่าโอ้โหสุดยอดนะคะเนี่ย
ทำได้เยอะอยู่ครับ
สุดยอดเลยอันนี้เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเมืองด้วยค่ะ ว่าเพิ่นก็จะมีโซนปลูกผัก อุสโยแสดงว่าแถวนี้ไม่ค่อยร้อนเหมือนแถวอุบลนะเนี่ยเขาปลูกผักแบบกลางแดดอย่างนี้ได้อ่ะ
ได้ครับ
เออ อู เขาก็คือจะเหลือไว้ทำนาอยู่อะเนาะ
ใช่ครับนาประมาณ2 ไร่กว่า
ค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาเอาไอเดียนะคะแต่บอกได้เลยว่าแปลงนี้สวยงามอีหลีค่ะแต่
ๆดู นานี้ลองทำแบบออร์แกนิกนะครับแบบไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง
อืม
<laughs> ก็พอได้อยู่ครับพอได้กิน
ค่ะ
แค่นี้ก็กินได้หมดแล้วครับข้าว แล้วถ้าเราแบ่งพื้นที่เป็นนะครับพี่แบบ
<laughs> ค่ะใช่ใช่
8 ไร่เนี่ยเราทำนาสัก2 ไร่3 ไร่ก็กินได้ทั้งปีครับ
แต่ก็ดีนะครอบครัวเขาเห็นด้วยอ่ะที่เขาจะแบบเอาพื้นที่มาทำแบบเนี้ย
ใช่ครับใช่
อืมถ้าพ่อแม่แบบว่าโอ้โหเสียดายนาอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าลำบากอยู่นะ
สนับสนุน ครับพ่อแกบอกว่าอู้ไม่ทำนาเยอะหรอกเหนื่อย
<laughs> เหนื่อยกว่าทำเกษตรอีกใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับคือมันเนี่ยทำอย่างเงี้ยครับมันเป็นทั้ง กิจวัตรประจำวันที่ต้องมาแล้วก็เป็นกิจกรรมครอบครัวด้วยนะครับสร้างความอบอุ่นให้ครอบครัวด้วย
ใช่ใช่ ใช่พี่เห็นมีแต่คนเข้ามาอยู่
ญาติญาติเยอะเข้ามาทั้งหมดนะครับ <laughs> ศูนย์รวม้
โอ
ศูนย์รวม ศูนย์รวม
ค่ะโยแล้วแบบว่าหลังจากที่เราขุดแล้วก็ส่งงานให้ลูกค้าเนี่ยโยก็จะมาเยี่ยมลูกค้าแบบนี้ตลอดเลยเหรอหรือยังไงคะ
ก็ถ้าผ่านมาผมก็แวะเข้ามาใกล้ๆผมก็แวะเข้ามาครับ
อืม เหมือนมาติดตามว่าเอ้ยยังทำอยู่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
<laughs> โละหรือยัง <laughs> เอออาโยอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่ยังกำลังแบบว่าตัดสินใจอยู่ว่าอยากจะขุดโคกหนองนา
ก็ สิ่งสำคัญคือมันการตัดสินใจแล้วก็กล้าที่จะลงมือทำนะครับตรงนี้ ครับ บางคนก็ ยังกลัวแล้วก็ไม่กล้าทำ
ค่ะ
ครับก็ลองศึกษาดูก่อนครับศึกษาแล้วก็ค่อยตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำครับ
ค่ะ
แต่ถ้าใคร ยังไม่มีความรู้อะไรที่ผมรู้ได้ก็ผมก็จะถ่ายทอดให้ หรือพ่อแม่พี่น้องอยากสอบถามเรื่องการขุดหรือการบริหารน้ำอะไรเงี้ยครับก็โทรปรึกษาได้ครับ
ค่ะสมมติว่าพี่ว่างอ่ะพี่โทรไปเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยโยคิดค่าใช้จ่ายไหมอ่ะ
อ๋อไม่คิดครับ <laughs>
<laughs>
ผมคิดว่า ผมได้ให้อะครับ
ค่ะ
เราได้ให้ถึงเราไม่ได้ให้ทรัพย์ให้สินแต่เราก็ให้ แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับตรงนี้เหมือนกันก็
ค่ะ
มันก็ดีที่ได้ให้
แล้วก็ให้แปลงสวยๆเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ให้แปลงสวยๆออกแบบให้สวยๆแบบนี้เลย
ครับ
นะคะใครที่สนใจโยเขาสามารถติดตามโยได้ด้านไหนบ้างติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ติดต่อในเพจบุรีรัมย์รถขุดนะครับ ครับบุรีรัมย์รถขุด APN Civil นะครับ
ค่ะ
ผมอยู่บุรีรัมย์ก็จริงแต่ว่าผมก็รับงานทั่วประเทศอยู่แล้วแล้วก็รับมาหลายปีแล้วด้วยนะครับ
ทั่วประเทศเลย ค่ะ
บางทีลูกค้าโทรมาจาก เชียงใหม่ เพชรบุรีอะไรเงี้ยครับผมก็ให้คำแนะนำแล้วก็ ถ้ามีโอกาส หรือมีโอกาสผมก็ทำมาแล้วล่ะครับถ้ามีโอกาสผมก็จะไปให้นะครับโทรมาคุยกันได้ก่อนนะครับที่เบอร์โทร 0855649519 นะครับเดี๋ยวยังไงฝากพี่แหว
ค่ะ
ติดเบอร์โทรให้อีกรอบนึงเผื่อฟังไม่ทันนะครับ
ได้ ได้เลยค่ะโย
ครับ
วันนี้ขอบคุณโยมากๆเลยที่พามาชมแปลงสวยๆแบบนี้นะคะเหมือนจะมินิแต่ไม่มินิอ่ะแต่มันรู้สึกแบบ
<laughs> ครับ
มันว้าวมากอ่ะแปลงนี้เนาะ
ใช่ครับคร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 ับผมว่าครบ
ค่ะ ครบ เขาเรียกว่าแปลงนี้ครบ
อ่ะ
จบในแปลงเดียว
ฝั่งนั้นไม่รู้จะมีเวลาหรือเปล่าก็จะมี ไข่ไก่ได้กินวันละ40 ฟองทุกวัน
40 ฟอง
ใช่ครับ
เลี้ยงไข่ไก่ด้วย
ครับแล้วก็จะมีหมู
โอ
ด้วยแต่ไข่ไก่เนี่ยได้ขายทุกวันไม่พอขาย
้ โอ
เลี้ยงเล่นๆแต่ได้ขายทุกวันครับ
้ เลี้ยงเล่นๆแต่ได้ขายทุกวัน
ใช่ครับวันละแผงสองแผง
โอ้โห โอ้โหสุดยอด
ครับก็ได้แล้ว 300-400ครับเฉพาะไข่อย่างเดียว
เออแต่พี่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งเนี่ยเขากินไม่หมดหรอกเนี่ยไอ้ผักเนี่ย
ครับ ไม่หมดครับ <laughs>
ต้องได้ขายอยู่แล้วใช่ไหมโย
ใช่ครับใช่
โอ้
ก็คือจริงๆแล้วสำหรับแปลงนี้ลงทุนไม่เยอะเลยนะครับพี่แหวน
ใช่พี่ว่าไม่เยอะ
ลงทุนขุดครั้งหนึ่งแล้วก็ เรื่องน้ำ แล้วก็จบแล้วครับก็ไม่ได้ลงทุนแล้วทีนี้
โอ้พี่ว่าคุ้มอ่ะโยพี่ว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่คุ้มมากๆเลยอ่ะ
ราคาก็ไม่แพงครับ
เออพี่ว่าพี่โยคิดราคาผิดเปล่า
<laughs> ไม่ผิดครับ
<laughs> เออพริกเขาได้เก็บทุกวันเลยเขาเห็นบอก
<laughs> ใช่ครับ
เนี่ยเมื่อฟักทองเนาะกำลัง คือมีอย่างละเล็กอย่างละน้อยอ่ะคือไม่ได้ปลูกแบบเยอะอะไรขนาดนั้นจนแบบว่าดูแลไม่ไหวอ่ะ
ได้กินหลายอย่างครับ
ใช่โย อืมแต่ว่าบกพริกนี่เพิ่นเน้นแฮงเด้อค่ะพี่น้องแสดงว่า
นั่นแหละพริก
แถวนี้มักกินบกพริกข้าวโพดดอกกระเจียวแต่ว่าพืชผักสวนครัวเพิ่นนี่เก็บขายทุกมื้อนะคะพี่น้อง โอ้แล้วตรงนี้ก็คือเราก็จะสูงกว่าป่าอ้อยเนาะโยเนาะ
สูงกว่าครับ
อู้ป่าอ้อยเขาก็จะน้ำขังเออ
น้ำท่วมใช่ครับ
อู้สุดยอดมากเลยโซนด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าพืชระยะยาวเนาะที่ยังไม่ได้ผลผลิตแล้วก็จะมี
ใช่ครับ
เนี่ยดอกกระเจียวที่สร้างรายได้ได้แล้วเห็นบอก
กระเจียว กระเจียว
ใช่ไหม
ใช่ครับดอกกระเจียว
เออเว้ย สวยอะโย อันนี้แกก็เลี้ยงปลาน่าจะเป็นปลาตัวปลาใหญ่ปลาบึกอะไรอย่างนี้ป่ะ
บ่อนี้ปลาเยอะครับ
ค่ะ
อันนี้
4 เมตรลึก 4 เมตร
คือไม่ต้องซื้อกินเลยครับ
ใช่อย่างที่พ่อแกบอกนั่นแหละถึงจะไม่ได้เงินเยอะแต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ซื้อเยอะ
ครับ
<laughs> ยกเว้นอยากกินเนื้อหมูอะเนอะโย
<laughs>
โอ้ โซนด้านนี้ก็คือล้อมไว้เพราะอะไรอะโยคือ กลัวปลามันบืนบ่
อืมใช่ครับกลัวปลาขึ้นอืม
แปลงตัวเอ็มนะคะพี่น้องเอาโยคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่พามาชมแปลงสวยๆแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
พี่น้องคะ ปรึกษาได้นะคะปรึกษาได้แล้วก็การันตีได้เลยค่ะพี่น้องนะคะเป็น ทีมรถขุด นะคะที่ราคามิตรภาพอีหลีค่ะพี่น้องนะคะแล้วน้องโยเนี่ยฝีมือดีนะคะการันตีได้เลยนะคะเพิ่นก็เป็นคนไปขุดแปลงผู้จัดการนะคะที่พื้นที่2 ไร่ 2 งานนะคะเมืองผลงานเพิ่นได้ค่ะของอ้ายบาวนิวก็เป็นฝีมือของ น้องโยนะคะ ติดตามกันได้เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ผลค่ะบาวนิวนะคะอยู่กลางๆนะคะ ออกแบบดีๆค่ะพี่น้องนะคะออกแบบตามพื้นที่เฮา นะคะบ่จำเป็นว่าต้องไปตามผู้ใดหรือถ้าจะตามอีหลีก็เอามาเป็นแค่แนวทางนะคะเฮ็ดอีหยังที่ใจเฮามักค่ะเฮ็ดอีหยังที่ เฮาอยากเฮ็ดซะ เฮ็ดอีหยังที่เฮาอยากเฮ็ดถ้าเฮาจะเฮ็ดออกแบบแบบนี้ก็เอาตามที่เฮาอยากได้ซะค่ะพี่น้องนะคะ บางเทื่อเฮาเห็นคนอื่นเฮ็ดเฮาอาจจะบ่ได้เห็นตอนที่เขาลุกลุ่มลุกคลุกคลานนะคะพี่น้องเฮาเห็นตอนเขาสำเร็จเลยจังซี่นะคะ เพราะฉะนั้น คิดดีๆค่ะ หาความรู้หลายๆแล้วก็ที่สำคัญค่ะพี่น้องค่ะอย่าไปดูถูกความสำเร็จของผู้ใดบ่แม่นว่าเขาสำเร็จแล้วก็ไปเว้าเสียดเว้าสีเขาว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกบ่ได้ค่า อันนั้นอันนี้ลงทุนหลายจังซั่นจังซี้คนที่เขาเฮ็ดบางเทื่อเขาบ่ได้หวังว่าเขาต้องได้กำไรหลายเด้อค่ะพี่น้องนะคะเขาหวังว่า เขาจะได้ความสุขนะคะในบั้นปลายชีวิตของเขาหรืออาจจะบ่ได้บั้นปลายชีวิตแต่จะเป็นการวางแผนการเกษียณของเขาก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นความสุขความสำเร็จของคนเราไม่เท่ากันนะคะพี่น้องอย่าไปแดกดันอย่าไปดูถูกความสำเร็จหรือความสุขของไผค่ะความสุขเราไม่เท่ากันนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ